O N E one หนึ่ง T W O two สอง T H R E E T สาม F O U R four สี่ F I V E five ห้า S I X six หก S E V E N seven เจ็ด E I G H T eight แปด N I N E nine เก้า T E N ten สิบ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง number นะคะ number แปลว่าตัวเลขค่ะ โดยการรู้จักตัวเลข ศูนย์ ถึง ห้า ค่ะ โดยการเขียนตามรอยประและเขียนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มตัวแรกนะคะ เลขศูนย์ค่ะ C E R O zero แปลว่า ศูนย์ แล้วก็เขียนเลขศูนย์ที่เริ่มจากด้านบนค่ะ ลากลงล่าง โค้งกลับไปค่ะ ต่อมาค่ะ C E R O zero เขียนตามรอยประค่ะ ตัว E เริ่มจากข้างในค่ะ ลากออกมา โค้งขึ้น โค้งลง ตัว I ขีดค่ะ แล้วก็โค้งไปข้างหน้า ตัว O ต่อมา O N E one แปลว่า หนึ่ง นะคะ เขียนเลข หนึ่ง ค่ะ ลากขึ้นบน ลากลงล่าง และเขียนตามรอยประค่ะ O N E ต่อมา T W O two แปลว่า สอง นะคะ เขียนเลข สอง ลงไปค่ะ T ขีดด้วยค่ะ W O two แปลว่า สอง ต่อไปค่ะ T H R E E T สาม แปลว่าเลข สาม นะคะ ใส่เลข สาม ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มาเขียนตามรอยประค่ะ ขีด เขียนให้ตรงนะคะ ค่ะ ต่อมา F O U R สี่ สี่ F O U R สี่ สี่ เขียนเลขสี่ลงไปค่ะ และก็มาเขียนตามรอยปะค่ะ U R ต่อมาตัวสุดท้ายค่ะ F I V E ห้า ห้า F I V E ห้า ห้า เขียนเลขห้า ลากลงโค้งตูด ยกดินสอขึ้นและเติมหัว เขียนตามรอยปะ คุณครูเขียนไม่ตรงนะคะ ลบและเขียนใหม่ค่ะ ขีด ตัว I อย่าลืมจุดนะคะ ตัว V ตัว E เมื่อเสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เราจะย้ายกลับมาทำทางด้านบนค่ะ เห็นไหมคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยค่ะ ระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ครูน้ำขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ อย่าลืมใส่แมส ล้างมือบ่อยๆ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ